รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 เช้าวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาชมความยิ่งใหญ่อลังการของพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหารค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่การชมรายการอยู่ขณะนี้ นี่ก็ใกล้วันสำคัญในทางพุทธศาสนา ซึ่งเป็นวัน มาฆบูชา ปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 หลายท่านอาจจะสงสัยว่าปกติแล้ววันมาฆบูชานั้นต้องขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ในปีนี้มาขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ก็ปีนี้มี 8 2 หน ก็เลยต้องมาเลื่อนมาเป็นขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 นั่นเอง พระยามาฆบูชาสอนซึ่งตั้งที่หมู่ 3 ตำบลเสกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็จัดงานวันสำคัญขึ้นทุกปี นะปีที่ปีก่อนๆมาก็จัดมา ปีนี้ก็จัดงานเวียนเทียน นะมีเวียนเทียนกันในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงวันมาฆบูชา ท่านทั้งหลาย วันมาฆบูชานี้ถือเป็นวันที่องค์สมเด็จมีพระภาคเจ้าได้ทรงวางรากฐานหรือวางแก่นหรือหัวใจของพระศาสนานั่นเอง ศาสนาดำรงคงมาได้ถึงวันนี้ไปถึง 2,564 ปีได้นั้น ก็เพราะว่ามีหัวใจ หัวใจศาสนาคืออะไรก็หนึ่ง การไม่กระทำบาปทั้งหลายทั้งปวงด้วยกายวาจาใจ สองทำความดีอเป็นกุศล ด้วยกายวาจาใจ สามทำสิ่งของตัวหมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง นี่ สามประการนี้เป็นแก่นเป็นหัวใจของศาสนา ท่านที่เคารพนับถือพุทธศาสนานั้นต้องเดินแนวตามคำสั่งเดินแนวตามคำสอนขององค์สมเด็จมีพระภาคเจ้านั่นเอง การไม่กระทำบาป ก็คือทำตนไม่ให้เดือดร้อน ทำให้ผู้อื่นไม่เดือดร้อน ก็คือการไม่กระทำบาป ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะการไม่กระทำบาปก็คือการละเว้น จากศีลห้าคือการไม่ลักทรัพย์ การไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การพูดในกามการพูดปดพูดมดเท็จพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียด แล้วก็ไม่ดื่มสุราเมรัยเนี่ย ถ้าเราสามารถละเว้นสิ่งห้าประการนี้ได้แล้วเนี่ยถือการไม่กระทำบาป เราทำบาปแล้วก็จะทุกข์กายทุกข์ใจ ผิดทั้งกฎหมายผิดทั้งศีลธรรม นั่นเอง ทำความดีก็คืออะไร ทำความดีก็คือทำทาน การให้ทานการรักษาศีล การเจริญภาวนาเนี่ยก็ถือทำความดี ทำจิตของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง บางทีจิตใจเราจะไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจะเกิดทุกข์เกิดโทษ มีตัณหาอุปาทานเข้าไปยึดมั่นถือมั่นก็เกิดทุกข์ เราก็ต้องยอมรับสภาพเหตุที่เกิดขึ้นเพราะเหตุทุกอย่างนั้นมีเหตุมีปัจจัย มีการเป็นเครื่องปรุงแต่งนั่นเอง คนเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นกุศลจะส่งมาก็ได้อย่างนี้ คนต้องทุกข์ต้องโทษก็เป็นเวรเป็นอย่างนี้ก็เพราะกรรมที่กระทำมาเป็นอย่างนี้ นะทำความดีกุศลกรรมก็ส่งเสริม ทำความชั่วกุศลกรรมก็ บันดาลให้เป็นไป เป็นเหตุมีปัจจัยคือเรื่องกฎแห่งกรรมนั่นเอง ถ้านั้นเราเป็นชาวพุทธแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่เป็นบุญกุศลเป็นที่ความดีแล้วก็ละเว้นสิ่งที่ไม่ดีทำจิตตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมอง หลายท่านเคยได้ปรารภว่า ฉันไม่ค่อยสบายใจอยากจะไปปล่อยนก ฉันไม่สบายอยากจะไปปล่อยปลาก็ดีโยมปล่อยนกก็ดีปล่อยปลาก็ดี แต่ว่าให้ดีกว่าปล่อยนกปล่อยปลาต้องรู้จักปล่อยวางด้วยปล่อยนกด้วยปล่อยปลาด้วยปล่อยวางของจิตใจด้วยโยมก็จิตใจก็ได้มีความสุข ถ้าไปจับไปยึดถือมั่นมากจิตใจก็จะมีแต่ความทุกข์จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย การไม่กระทำบาปทั้งปวงนั้นเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง ทำความดีถึงพร้อมยิ่งเป็นกุศลแก่ตัวเอง ทำจิตก็ต้องหมดจดจากเครื่องสมองทำให้จิตเราสุขกายสุขใจนั่นเอง ฉะนั้น ในเทศกาลวันมาฆบูชาที่ใกล้จะมาถึงในวันศุกร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ ก็ขอเชิญพรท่านทั้งหลายให้ร่วมงานเวียนเทียนโดยพร้อมเพรียงกัน แล้วก็มีส่วนร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างโลหะปราสาทสุรเจตภูมิปาโล ที่งานการก่อสร้าง ได้ดำเนินมาด้วยดีนะก็เพราะอะไร ก็เพราะได้รับการส่งเสริมได้รับการสนับสนุนจากท่านทั้งหลายเนี่ยให้งานการก่อสร้างเนี่ยสำเร็จได้ นะท่านทั้งหลายที่มีกำลังส่งรับทุนบ้างบ้างน้อยบ้างใกล้บ้างไกลบ้าง ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ย ก็จำนวนมาก หลายท่านไม่สามารถจะเดินทางมาได้ก็โอนเงินเข้าธนาคาร แล้วก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์มาเจ้าหน้าที่ก็จะได้บอกหมายเลขบัญชีธนาคารให้กองเป็นกองบัญชีธนาคารกองทุนสร้างโลหะปราสาทสุวรรณจิตภูมิปโลนี่เองโยมก็บริจาคเข้ามากันเยอะ นะพอได้ประกาศออกอากาศไปญาติโยมก็มาช่วยกันส่งรับทุนมากบ้างน้อยบ้างก็ทำให้กำลังการก่อสร้างไปได้รวดเร็วไปได้ไว สมแล้วที่เราทั้งหลายมีความสำนึกเพราะการสร้างนี้ถือว่าเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงพระประเสริฐขณะทรงผนวด บัดนี้ได้อัญเชิญเข้าประดิษฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะรอช่างลงรากปิดทองเพื่อความสง่างามสืบต่อไป ท่านทั้งหลายที่ได้ส่งเสริมทุนมาแล้วก็ขอโมทนาสาธุการชื่นชมยินดีไปอย่างยิ่งด้วย วันท่านทั้งหลายที่ยังไม่สะดวกหรือยังไม่ได้ส่วนมีส่วนร่วม ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญเจริญพรมายังพุทธมาชับสอน ที่หมู่3ตำบลกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกหรือจะติดต่อมาทางเลขโทรศัพท์ขอเลขบัญชีธนาคารส่งเสริมรับทุนมาก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง เพื่อการแสดงซึ่งความจงรักภักดีนั่นเอง สู่ความเลยว่า ในวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา เป็นวันที่องค์สมเด็จมีพระภาคเจ้า ได้แสดงโอวาทปาติโมกข์ต่อพระเจ้าจำนวนถึง 1,250 องค์ ที่มาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายพระสงฆ์ท่านนั้นได้รับการสมบัติโดยผู้อุปสัมปทาพระสงฆ์นั้นล้วนแต่เป็นภิกษุสงฆ์และเป็นวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำ จึงได้ประทานโอวาทปาติโมกข์จึงขอเชิญเจริญพรท่านทั้งหลายไปร่วมงานเวียนเทียนเป็นพุทธบูชา อย่างพระยามาฆโพธิสอนซึ่งตั้งที่หมู่3ตำบลกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา เชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมกันทำบุญเวียนเทียนที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ มาร่วมกันสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี โดยคุณผู้ชมสามารถร่วมสมทบทุนได้ที่เบอร์โทร 0870755422 ค่ะ รายการคิดดีแลนด์ของเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจในช่วงต่อไปให้ได้ติดตามนะคะ อย่าลืมรับชมค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ